ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC และเพื่อนๆ ยูทูบเบอร์ครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เฌย์ เหมราช กิ๋น แอ่ว ม่วนครับ ใผบ่ม่วนเฮาม่วนครับผม วันนี้มาแอ่วกั๋นตี้วัดบ้านเด่นนะครับผม เด่นสะหลีศรีเมืองแกนครับผม อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ครับผมครับ ครับ เดี๋ยวไปชมรอบๆ วัดนะพี่น้องเนาะ ครับผมครับ ครับ นี่เป๋นบันไดทางขึ้นครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวจะปาไปแอ่วตางในนะครับผม นี่เฮากำลังจะขึ้นไปครับ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะพี่น้องเนอะ ครับ เขากำลังก่อสร้างกั๋นนะครับเนาะ หลายอย่างหลายอันนะครับผม เป๋นวัดตี้คนเปิ้นมาสักการะปู๋จากั๋นนักขนาดพี่น้องเอ๋ย ครับ ครับ ว่างเว้นมาแอ่วนะพี่น้องเนอะครับ เจียงใหม่ครับผม ช่วงนี้หน้าหนาวเนาะ ช่วงไฮซีซั่นนะครับ ว่างเว้นมาแอ่วได้เลยนะครับผม วัดบ้านเด่นนะ สะหลีศรีเวียงแกนนะครับผม ศรีเมืองแกนนะครับเนาะ ครับ อำเภอแม่แตงครับพี่น้อง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ครับ เดี๋ยวพยายาม 360 องศาก่อนนะครับเนอะ กว้างพี่น้อง กว้าง บรรยากาศดีครับ อากาศดีตวยพี่น้อง หน้าหนาวครับ ครับ อาจจะมีเสียงนั่นนะพี่น้อง เพราะว่าเปิ้นก่อสร้างกั๋นครับผม ครับ วันนี้คนมาหลายครับพี่น้อง ครับ มีตังลุ่มก็มีนะฮะ ตังบนก็มีนะฮะ ช่วงนี้เป๋นช่วงบ่ายพี่น้อง ขณะตี้เฮาถ่ายทำต๋อนนี้ก็เวลาอยู่ตี้บ่าย 2 โมงเกิ่งพอดีนะครับ บ่าย 2 โมงเกิ่งพอดีนะครับ เดี๋ยวจะไปแต่ละตี้ละตางนะครับเนาะ ถ่ายความงดงามนะครับผม ความงดงามของวัดวาอารามนะครับผม ครับ นี่ก็เป๋นวิหารพระเจ้าตันใจ๋ครับพี่น้องนะครับ ขึ้นไปตางบนนะครับ ครับ ปามาไหว้พระพี่น้องเนอะนะครับ ครับ ผู้คนหลั่งไหลมาบ่ขาดสายพี่น้อง มาสักการะปู๋จานะครับเนาะ มากราบพระไหว้พระครับ พระเจ้าตันใจ๋นะครับผม งดงามพี่น้อง เดี๋ยวผมจะถ่ายตังบนหื้อผ่อนะครับเนาะ ว่าความสวยงามนะครับ ครับ จะปาแอ่วรอบๆ วัดนะพี่น้องนะครับ จะถ่ายหลายๆ ตี้หื้อดูหื้อหันนะครับ นี่ก็เป๋นวิหารพระเจ้าปันต๋นครับพี่น้องนะครับ อาจจะย้อนแสงไปหน่อยนะครับ ครับ อันนี้ก็เป๋นตี้ปั้นตังหน้านี่เปิ้นว่าฮ้องว่าพญานกหัสดีลิงค์นะครับ มิ่งมงคลนะพี่น้อง ครับ ครับ พระธาตุสูงเสด็จเป๋นสง่าพี่น้อง งดงามนะครับ พญานกการะเวกพี่น้องเอ๋ย พระยานกการะเวกนะครับ ครับมาทางเพก็จะเป็น มณฑปปราสาทเนาะครับ ของ พระเศรษฐีนวโกฏนะครับผม ครับนักท่องเที่ยวนะครับศรัทธานาบุญนะครับผม ศรัทธานาบุญก็มากันหลายนะครับผม ครับอันนี้เป็นมณฑปนะครับ พระเศรษฐีนวโกฏพี่น้อง ครับจะได้ยินเสียง ระฆังเนาะคนเมืองคนเหนือเขาว่าเสียงเด้งนะครับผม เสียงก้องกลางวันนะครับ เสียงหม่อนพี่น้องเลย นะครับ เวลาลมปัดมานะครับผม เด้งเนาะหรือว่าระฆังนะครับก็จะดังกลางวันนะฮะ ทั่ว ดังทั่ววัดเลยนะฮะ เสียง ดังพร้อมเพรียงกันเลย จะมี ตึงคนไทยเนาะตึงคนต่างชาติพี่น้องเพื่อนมาแอว ครับก็มาแอวมาชมมาพอมากอยครับ เป็นศาสนสถานนะครับ เป็นที่สักการะบูชาครับของพี่น้องชาวพุทธศาสนาเนาะ นะครับ บางตี้บางมุมอาจจะย้อนแสงนะพี่น้องเนาะ ครับ ขออภัยตัวนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นวิหารหลังหลวงพี่น้องเลย นะฮะ วิหารหลังหลวง ครับ ก็จะมี ตุงเนาะที่ไปใส่เงินนะครับผมครับ ครับอันนี้เป็นวิหารหลังหลวงพี่น้อง ครับพระวิหารมาตามหน้าบุญนะครับสาธุเจ้าเทืองนาถสีโลนะครับผม ครับ ครูบาเทืองไม่ได้สร้างไว้นะครับเนาะ
แม่แค่นี้เขียนชื่อติดมือใช่ไหม
เอากระดาษออกแล้วเขียนชื่อในเตียงเนอะ
อ๋อแล้วไปจุดไหนฮะ ไปจุดที่ไหน
ครับอันนี้ก็คือเป็น รูปปั้นของพระเกจิอาจารย์ต่างๆนะครับเนาะ อันนี้เป็นรูปปั้นของพระศิวลีนะครับผม พระเจ้าตนหลวงนะครับผมพระเจ้าในวิหารนะฮะ ครับ เย็นพี่น้องเย็นโอ้สงบเย็นตรงในวิหารนะครับผม อาจจะเสียงเบานิดนึงพี่น้องเด้อครับในวัดในวานะครับเนาะ เราจะอู้เสียงดังมาได้นะครับเราต้องสำรวม กิริยาและวาจานะครับผม จุดนี้เป็นจุดหน้าวิหารหลังหลวงพี่น้อง ที่เขาจะพอไปทางหน้าวัดนะครับ เขาจะหันดอยนะครับผมหันตรงนานะครับ ครับ <coughs> หันไปไกลเลยพี่น้องครับเพราะว่าตรงนี้เป็นจุดที่ ค่อนข้างจะอยู่ที่สูงนะฮะ งดงามพี่น้องครับ ครับเราอย่าซูมมือหัวเนอร์ว่า คุณนะฮะ ครับเป็นดอย <coughs> ตรงเป็นดอยครับเราเป็นตรงนานะครับเนาะ ครับ โอ้อากาศดีพี่น้องลมเย็นนะครับ เย็นขนาด ครับถ้ามาที่นี่นี่ก็ ใช้เวลาหลักชั่วโมงพี่น้องเพราะว่ากว้างนะครับเนาะ พื้นที่ของวัดนี่เขตวัดนี่กว้างพี่น้อง เราต้องเตียวขึ้น วิหารหรือมณฑป หรือเนี่ยฮะ พื้นที่ต่างๆหลายที่หลายต่างครับผม ม่วนพี่น้องม่วนครับ เป็นที่ศูนย์รวมจิตใจของศรัทธาสาธุชนนะครับผม เรียนเชิญเนอพี่น้องศรัทธานาบุญกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมนะครับ นักกินนักบุญนะครับ นักศีลนักบุญคนหุ่มกินหุ่มตาลนะครับ มาสักการะปูจามาทำบุญได้นะครับผม ครับอันนี้ก็จะเป็นปัณณศาลาปัญญาศรีวิจัยนะครับ วิจิตรงดงามครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูทางในกันนะพี่น้องเนาะครับ ท่านที่มาแอวนะครับบอกว่าสถานที่ต่างๆเนาะ ศาสนสถานนะครับ ขอ คือถอดรองเท้าพี่น้องเนอะนะครับเคารพสถานที่ตัวเองนะครับผม คลิปนี้ถ้าจะยาวพี่น้องเพราะว่าวัดเปิดกว้างนะครับ จะพยายามถ่ายให้ได้นักที่สุดนะครับผม ครับ งดงามพี่น้อง ทุกมุม ครับงามทุกมุมเนอะ ครับอันนี้ก็เป็นรูปครูบานะครับเนาะ ครูบาเทืองนาถศิโลนะครับ อันนี้2543พี่น้องนะครับ วันนี้นี่ปี63เนาะเดือนธันวาปี63ผมมาถ่ายนะครับ เป็นวันที่15ธันวาคม2563รูปนี้ผ่านมาแล้ว20ปีพี่น้อง20ปีพอดีนะครับ ไหว้สาบารมีครูบาตัวเองนะครับผมสาธุสาธุสาธุ สำหรับคลิปนี้นะครับผม วัดบ้านเด่นเนาะสลีศรีเมืองแกนนะครับผมอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม เฌย์ เหมราชกินแอลม่วนไผ่บะม่วนเฮาม่วนนะครับผม ก็คงจะขอจบคลิปไปก่อนนะครับ ขอบคุณปี้น้องนักศีลนักบุญ กัลยาณมิตร กัลยาณธรรมครับผม มีโอกาสขอเจิญขอจวนนะครับ มาร่วมทำบุญ มาสักการะปู๋จานะครับ ตี้วัดบ้านเด่น เด่นสลีศรีเมืองแกนนะครับเนาะ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ปี้น้องครับผม สำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ สาธุ สาธุ สาธุนะครับผม
อีกอย่าเพิ่ง เดี๋ยวรอแป๊บนึง คนไปแล้ว
แล้วไม่ได้ขึ้น ไม่ได้ถอดรองเท้า ขี้เกียจ
อ้าว อีกไม่เข้าเหรอ โอ๊ตอุตส่าห์ซื้อนั่นไว้ให้ไม่เหรอ
พ่อแม่โอ๊ต
หนึ่ง สอง สาม อันนี้ท่านมีมาจาก